สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสืบฮีตตวยฮอยกำจ้อยค่าวซอครับ รายการที่พาท่านผู้ชมไปพบกับวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีความสำคัญ และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ครับ ซึ่งในวันนี้เราอยู่กับวัฒนธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับเสียง ลูกคอ การเอื้อน แล้วก็มีไหวพริบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ฟังดูเหมือนเกมใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่เกมครับ แต่เป็นจ้อยซอครับผม ครับผมจากช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงจะรู้สึกงง แล้วก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าจ้อยซอนั้นคืออะไร ครับ ช่วงนี้เราจะไปทำความรู้จักกับจ้อยซอกันนะครับว่าจ้อยซอนั้นคืออะไร ใช้คนในการแสดงกี่คน แล้วก็มีเครื่องดนตรีประกอบหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
ครับผม ตอนนี้เราจะมารู้จักกับจ๊อยซอกันนะครับ จ๊อยซอนั้นสามารถแบ่งรูปแบบการแสดงออกเป็น 3 แบบด้วยกัน ก็คือ 1. การซอเดี่ยว เป็นการขับซอเพียงคนเดียว เรียกว่าซอป๊อด เป็นซอสั้นๆไม่มีดนตรีประกอบ 2. การซอคู่ เป็นการขับซอระหว่างช่างซอฝ่ายชายกับช่างซอฝ่ายหญิง ในลักษณะโต้ตอบซักถามกัน ส่วนใหญ่นั้นผู้ซอจะคิดคำร้องขึ้นสดๆ 3. การซอเป็นคณะหรือละครซอ คือมีเนื้อเรื่องในลักษณะเป็นบทบาทที่มีการแต่งล่วงหน้า โดยนำเนื้อหานั้นมาจากวรรณคดีพื้นบ้าน จ๊อย เป็นการขับลำนำอย่างหนึ่งในภาคเหนือ เป็นถ้อยคำที่กล่าวออกมามีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน เป็นภาษาพื้นเมือง ออกเสียงสูงๆต่ำๆเป็นทำนองเสนาะ ฟังแล้วจะเกิดความไพเราะ สนุกสนานไปตามท่วงทำนองจ๊อย การจ๊อยนั้นไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดนตรีประกอบเหมือนอย่างซอ แต่บางครั้งบ่าวอาจจะดีดซึงหรือเปี๊ยะหรือสีสะล้อคลอไปด้วยก็ได้ ซอ เป็นศิลปะการขับขานล้านนาที่มีมานาน เป็นสื่อพื้นบ้านแขนงหนึ่ง เนื้อหาสาระที่ช่างซอนำมาสื่อนั้นมีหลากหลาย ทั้งเรื่องราวในท้องถิ่นประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต เหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่างๆ เป็นศิลปะการแสดงด้านการขับขานพื้นบ้านล้านนา ที่พบทางภาคเหนือตอนบน มีการสันนิษฐานว่า น่าจะมีมาตั้งแต่การก่อตั้งอาณาจักรล้านนาในพุทธศตวรรษที่ 18 และที่มาของซอเชียงใหม่นั้น มีการสันนิษฐานว่า พ่อขุนเม็งรายนำเอาช่างซอจากเชียงแสน ติดมาระหว่างการอพยพผู้คนมาตั้งเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นการซอจึงแพร่หลายในระยะแรก ในกลุ่มเจ้านายเชื้อพระวงศ์ มีการแสดงในคุ้มวัง หลักฐานหนึ่งที่บ่งบอกว่า ซอเชียงใหม่มาจากเชียงแสนนั้น สังเกตได้จากการซอเชียงใหม่นั้น มักจะมีการ ใช้ทำนองเชียงแสน หรือการจ๊อยเชียงแสนมาขับร้องเสมอ โดยเรียกทำนองเชียงแสนว่า ก๋าย ส่วนทำนองอื่นๆนั้น คาดว่าจะนำมาจากเมืองต่างๆ เห็นได้จากชื่อของทำนองซอแต่ละทำนอง เช่น ทำนองพม่า ทำนองเงี้ยว เป็นต้น
ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าบ้านของพ่อเมืองเมืองมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินที่มีความสามารถทางด้านจอยซอนะครับ ครับผมวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจอยซอให้ลึกนะครับ จากผู้ชำนาญ แล้วก็มาทำการสัมภาษณ์พ่อเมืองเมืองมาด้วยนะครับ ครับผม ไปเลยครับ ครับผมตอนนี้เราได้อยู่บ้านของฮีนะครับ กับ แม่ซุปกับพ่อเมือง ซึ่งเป็นคณะจังซอนะครับ จะขอสัมภาษณ์นะครับว่า ซอมากี่ปีแล้วครับผม
ก็มันซ้อมมา40 ปีแล้ว
อ๋อครับผม โอ้แม่ซุปแล้วครับ
ซอแม่อายุ17เดี๋ยวนี้อายุ60ปลายแล้ว
โอ้หลายปีแล้วนะครับ แล้ว เป็นมาจะได้ครับถึงได้มาซอเนี่ยครับ
เป็นไหมยังได้เองมาซอ
มันหู
มันหูมซอ
ครับผม
มันหักสินมันหัก
หันเป็นซอกับ หันเป็นซอกับคอเปิ้นเนี่ย
ต่อกันมาไปประหารเปิ้นมาซ้อตะกอนนี่ก็เข้าไปหาเปิ้น เขาไปจำของเปิ้น เจ้าที่เจ้าซ้อนี่จำเปิ้นตอนสุดท้ายมาก็ได้เจียได้อย่างมาห่างกันไปซ้อกันไปเอาคนเดียวเนี่ย
เบอร์นี่ก็จำมันเปิ้น
ต้องไปเอาครูครูจากปอสีทวน ปอนันทร แก้วตะไหล มาจ่อยมาซอกันนี่ ก็หมูเฮานี่หักสืบสานปีซอมา
อันเล่าปัจจุบันนี้แกเนี้ยซออยู่ไหนครับเกี่ยวกับอ๋อ
เนี่ยซอ
รออยู่รอเรื่อยๆอยู่ถ้ามีคนจ้าง ถ้าผมมาหาก็ไป
คนมาขอกับไป
ขอไป
ครับเดี๋ยว ขอนะครับ แสดงซอเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างซอให้กับ นะครับท่านผู้ชมได้พอได้ชมกันนะครับ
จะใครกันไปกันตั้งและกียา ลำดับลำดา ที่แอวภาคเหนือของเฮานั้นแล้วมีหลายจังหวัด โดยมาเวียงทิ้งนพรัตน์สาวแก้วหลังนพรัตน์มีสาราพัฒนะนำนาเป็นเมียงโบราณนานมาเมียงหวังล้านนาสมัยก่อน
โอกาสเดชะนี้ขอไว้สาลงเก้าเหนียวหัวมหา พระละอองธุลีพระบาทเป็นเวียงขวัญลา ไว้สา คาพระคุณ ข้าเจ้าจะขอน้อมเก้า คุณสาศิลปินจ้างซอลั่นนารำลึกคิดถึงหา องค์พ่อ
เป็นศิลปินก็ไปตั้งล้านนา ถึงมาก็ไปดังตะก่อน เมื่อคนมันเป็นละอ่อนก็ได้ติดตาม มาตัวบัดเดียวมันก็แก่ ไปแล้วปีแก้วน้องแก้วมันบัดละนะเป็นยังจะขอฮือลูกฮือหลานสืบตามกันไป เสียพ้อง
วันนี้มันก็เป็นวันดีกับตัวแม่ยิงน้องจะไขจันเล่าจะบอกเราเฮือตัวกับเวลาผู้เฒ่าแล้วก็หมูลูกเต้า แถมกำก็มาขอ จ้างซอจ้างปีจะมาวันนี้มันบ่เป็นหยังก็มาด้วยบะอายรวมกันสี่คนด้วยกันมาตึงลาลูก เลยว่า
ครับผม ตอนนี้ ปอเมืองแม่สุกครับ แล้วก็คณะก็ได้ทำการจ้อยซอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราได้ทำสาระความรู้เกี่ยวกับการจ้อยซอ แล้วก็การจ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางรายการสืบฮีตตวยฮอยกำจ้อยค่าวซอก็ได้ขอ สีน้ำใจนะครับเนาะที่ได้ทำการแสดงให้พอแล้วก็ สัมภาษณ์ครับเป็นมุมครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคงได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับการจ้อยซอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าจ้อยซอนั้นเป็นวัฒนธรรมที่มีความสนุกสนานมาก ซึ่งเราควรที่จะอนุรักษ์เก็บไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สูญหายไป และไม่ใช่แค่เพียงการจอยซอเท่านั้นนะครับ ที่ควรอนุรักษ์เก็บไว้ ยังมีวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกมากมายที่กำลังจะถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้วัฒนธรรมพื้นบ้านที่ทรงคุณค่าสูญหายไป ก็ควรที่หันมาอนุรักษ์วัฒนธรรมกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้รายการสืบฮีตตวยฮอยกำจ้อยค่าวซอ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ